จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป
การพฤหัสเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระความสนุกสนานความเพลิดเพลินในช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนและช่วงเรื่องเล่าข่าวนักเรียนอาทิเช่นสปป.สระบุรีเขต 2 ร่วมกับบริษัท CP Magic จัดการแข่งขันหุ่นยนต์ชิงถ้วยพระราชทานเพื่อพัฒนาเยาวชนสู่เวทีในระดับนานาชาติ นวัตกรรมนาเพียงใหญ่หัวใจพอเพียงของโรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่จังหวัดหนองคายสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2โครงการค่ายฝึกนักเรียนภาคฤดูร้อน Summer Camp ประจำปี 2567 ของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1 การจัดกิจกรรมเคารพธงชาติและกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมและความโปร่งใสในหน่วยงานของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ และในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ขอนำเสนอชมรม Gen Z กับกิจกรรมรณรงค์บ้านปลอดบุหรี่ของโรงเรียนบ้านอินทนินจังหวัดปัตตานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐครับ
รายการวันนี้นะคะพบกับเรื่องเล่าข่าวนักเรียนซึ่งวันนี้เราจะพาไปพบกับชมรม Gen Z กับกิจกรรมรณรงค์บ้านปลอดบุหรี่โรงเรียนบ้านอินทนินจังหวัดปัตตานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2ขอเชิญรับชมค่ะ
ก็แค่หนึ่งครั้งก็ยังมากไปหน่อยนะ สร้างปัญหา
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม Gen Z อินทนิลจังหวัดปัตตานีค่ะ ภารกิจของพวกเราในวันนี้คือ รณรงค์บ้านปลอดบุหรี่ และขอความร่วมมือร้านค้า ไม่ให้ขายบุหรี่ให้เด็กค่ะ เพื่อยับยั้งนักสูบหน้าใหม่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เพื่อนดีๆนะมีอยู่รอบตัวหากมันเกิดเหงาไม่เห็นต้องพึ่งยา ลองมาคบกันไหม
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม Gen Z โรงเรียนบ้านอินทนิน มารณรงค์จะขอความร่วมมือร้านค้า ไม่ให้ขายบุหรี่ให้เด็กนะคะ เพื่อหยุดยั้งนักสูบหน้าใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไงมีเรื่องราวมากมายลองอะไรก็ได้ให้ลองสนับสนุนนะ ยกเว้นแค่บุหรี่ ก็แค่หนึ่งครั้งก็ยังมากไปหน่อยนะ สร้างปัญหาแล้วเธอ จะลองทำไม เกิดพลาดพลั้งและกลาย
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม Gen Z โรงเรียนบ้านอินทนิน วันนี้มารณรงค์บ้านปลอดบุหรี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชอบเธอตอนที่ยิ้มมุมปาก แค่เท่านั้นรู้ไหมว่าเธอน่ะดูดี ทำไมต้องมีมันไว้คาบอย่างเธอไม่เห็นต้องเพิ่งเจอสิ่งนี้ ลองมาคบกันไหม ลองมาคุยให้รู้ใจลองอะไรก็ลอง เพราะพวกเรา Gen Z ชอบทดลองอาจจะ
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม Gen Z โรงเรียนบ้านอินทนิน มารณรงค์ขอความร่วมมือร้านค้า ให้ไม่ให้ขายบุหรี่ให้เด็กนะคะ เพื่อหยุดยั้งนักสูบหน้าใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ร้านมีการสูบบุหรี่ให้เด็กไหมคะ ไม่ขายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เกิดพลาดพลั้งและกลายเป็นทาสมันจะว่าไงเทตรงไหนที่ดูเป็นคนอ่อนแอ ไม่ต้องร้องก็ยังมากไปหน่อยนะ สร้างปัญหาแล้วเธอจะลองทำไม
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม Gen Z โรงเรียนบ้านอินทนิน วันนี้มารณรงค์บ้านปลอดบุหรี่ขอบคุณค่ะ บุหรี่ทำลายสุขภาพ ทำลายคนรอบข้างค่ะ
มากไปหน่อยนะ สร้างปัญหาแล้วเธอจะลองทำไม เกิดพลาดพลั้งและกลายเป็นทาสมันจะว่าไงเทตรงไหนที่ดูเป็นคนอ่อนแอ ไม่ต้องร้องก็ยังมากไปหน่อยนะ สร้างปัญหาแล้วเธอ
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม Gen Z โรงเรียนบ้านอินทนิน วันนี้มารณรงค์บ้านปลอดบุหรี่ค่ะ เพราะว่าบุหรี่ทำลายร่างกายและคนรอบข้าง Hari ni kita nak mai royak ha buku rokok. Rokok ni ya bahaya kepada tubuh kita, orang tepi-tepi kita, bini-bini, anak-anak, cucu-cucu kita. Misalnya boleh putuh, minta air putuh nah. Ya, terima kasih. ขอบคุณค่ะ
ที่ดูเป็นคนอ่อนแอ ไม่ต้องรอ แค่หนึ่งครั้งก็ยังมากไปหน่อยนะ สร้างปัญหาแล้วเธอจะลองทำไม
เป็นไงบ้างคะ หลังจากได้ชมกิจกรรมดีๆ ของพวกเราแล้ว อย่าลืมติดตามภารกิจของชมรมเรากันใหม่ ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ไหนที่ดูเป็นคนอ่อนแอ
คุณผู้ชมคะ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆ จากนักเรียน โรงเรียน และคุณครู มาฝากทุกท่านอีกมากมาย
สำหรับวันนี้ผมเทียรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันสุชัญญาชมเทศ ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ